แล้วก็ฝากถึง ผู้หลักผู้ใหญ่ นะในบ้านในเมืองนะครับถ้าเกิดว่าต้องการต้องการนักสืบก็ติดต่อ นะ นอนนาได้ ต้องการต้องการคนช่วยเหลือเรื่องของที่ดินติดต่อพี่หมูได้โอ้เกือบแล้วเว้ยเออเกือบแล้วเว้ยต้องการเผยแพร่วัฒนธรรมเรื่องของความเชื่อ ติดต่อลุงได้ <laughs> เกือบครบแล้วเออต้องการนักสืบนะเสาะหา แกะความจริงติดต่อคนนิรหน่วยได้นะครับนี่ผมบอกเลยว่าฝั่งนู้นเนี่ย ครบเซตเว้ยครบเซต มีเกือบครบแล้วนะครับมีเกือบครบแล้วติดต่อถ้าเกิดว่าจะติดต่อเรื่อง ของศิลปะ วัฒนธรรมนะครับการฟ้อนรำติดต่อย่าอีฮิได้ฮะนะฮะ <laughs> เกือบครบแล้วเดี๋ยวกำลังคิดอยู่ นะกำลังคิดอยู่เอาเอาอะไรวะ ถ้าเกิดอยากถามเรื่องของอาหารการกิน เรื่องของการทำอาหารอร่อยนะฮะแต่ทุกวันนี้น่าจะไม่ได้ทำอาหารแล้วครับติดต่อเชฟยอได้ครับนะ มีทุกสาขาอาชีพถ้าเกิดอยากติดต่อเรื่องครูบาอาจารย์นะครูบาอาจารย์หรือว่าติดต่อเรื่องของการอบรมบ่มนิสัยหรือว่าการแบบสั่งสอนลูกหลานให้เป็นคนดีติดต่ออาจารย์พีได้ครับ <laughs> นี่ หรือ ถ้าเกิดสนใจเรื่อง เครื่องจักรนะครับเครื่องจักร พวกไม่ใช่เครื่องจักสานนะครับนะเครื่องจักรพวกรถรถตักอะไรพวกนี้ติดต่อ ผัวผัวเมีย ผัวเมียสวนยางได้นะครับนี่เนี่ย <laughs> เกือบครบแล้วสนใจเรื่องของ อาชีพนะครับขายผลไม้นะครับ ติดต่อได้เลยฮะ ติดต่อได้เลยที่นสทุเรียน <laughs> มีเกือบทุกอาชีพ หรือ ต้องการเป็นเกษตรกรเต็มตัวนะครับนะเป็นเกษตรกรนะ นะที่นอนนาก็มีนะครับมีการเลี้ยงหนู มีการเลี้ยงเลี้ยงแพะ อ่ามีการเลี้ยงวัวพันธุ์นะฮะนะอันนี้เขามีหลายอาชีพทั้งเป็นนักสืบแล้วก็เป็นเกษตรกรนะครับ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าเงินจะขาดสภาพคล่องนะครับต้องต้องให้พ่อ เอาทองมาประกาศขายซะหน่อย <laughs> เออ สนใจสนใจการเลี้ยงกบ อ่า เอฟ ซี มีมีอยู่ประมาณหนึ่งบาทได้เท่าไหร่เนาะ ทองแกจะไปขายทอง อ่ามาดามโอเคยัง นะ มาดามขอแค่นี้ผมก็ให้ครับมาดามนะจริงๆขอขอเยอะกว่านี้ครับก็ได้ครับมาดามครับ